สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาตึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ย ซับปุน่ากำลังจัดการพี่น้อง เพิ่นกำลังอัน แปลงสะดุ้งพี่น้องเอ้ยอ้าวมันบ่ขาดบ่ให้เขาเหยียบแมวนะ เพิ่นเขาเหยียบเลยพี่น้องเอ้ย วิธีใส่ขั้นสะดุ้งพี่น้อง มีพ่อเฒ่าพ่อเฒ่ายังก็ให้ซื้อแล้ว เฒ่านกเนาะพี่น้อง เบิ่งเราสิตึกเราสิมานบ่พี่น้องบาทแรกคือกันแล้วอ่ะ เราก็ฮักกับมากันพี่น้องเอ้ยท่านได้ตึกจักบาทครับ น้ำเบิ่งพี่น้องพายประธานไปแล้วพี่น้องเอ้ย พูดเบิ่งก็พูด พายประธานบ้านน้ำมุงพี่น้องไปเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย งะปังงางเลยพี่น้อง ซาปูน่าก็แล้วแหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่ยังขาหนึ่งพี่น้อง มันมีสี่ขาพี่น้องเอ้ย มีสี่ขาแต่ว่าคนควบคุมคน สองขาพี่น้อง สะดุ้งมีสี่ขาพี่น้องเอ้ย ตึกแฮกับบ่อถือก็พี่น้องอยู่หลุม วิวดีขนาดเฮ้ยเอ้ย พี่น้องเบิ่งน้ำพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิต มาหาปลาพี่น้องมื้อนี้ อยู่ห้วยมุง ซาปุนาคได้ที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิลงไปจัดการพี่น้องเอ้ย แต่สิตึกวางได้เฮ้ย พุ่นบ่ เบิ่งบ่เฒ่าแล้วตึกแหนี่เราสิได้เราสิมานอยู่บ่เนาะ คันแหเราบ่ได้กินแหเฮาเองแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยแหขาดครับ สปุนาเพิ่นสิไปแล้วพี่น้องเอ้ย ลงตะฟังห้วยพี่น้อง ห้วยเกาะเกาะห้วยน้ำ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สปุนาพ้นก็ลิ้นยิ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 อยู่พี่น้องเอ้ย สปุนาเพิ่นไปเลย ตามไปพี่น้องเอ้ย สปุนาเพิ่นกลางเลยพี่น้อง ได้ที่อยู่เฮ้ยคักบอดคักอยู่บอนนี่นะ
พักมันได้ใส่น้ำพี่น้องเอ้ย
แซ่ก็บ่เป็นหยังดอก เจ้าลงเคลียร์เบิ่งอยู่บ่มันเทื่อมันมีไม้ ย่อเบิ่ง ว้ายโบพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังซับบาทแรกพี่น้องเอ้ย ให้ก็ตั้งกล้องไว้อยู่บ่
หลังจากที่ตึกอยู่ฝั่งนะมันบ่ถืกพี่น้องเอ้ย ปลาบ่ถืก เฮาก็เลยขามมาฝั่งนี่ แม่น้องเดือนก็เลยสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง พายประธานบ้านนาโมงไปแล้วพี่น้อง อันนี้ฝั่งเบิ่งนี่เนาะมา แต่ว่ามันขาดไปฝั่งนะพี่น้อง มันขาดบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยรูกลางปาง ดินเจือนบ้ากว้างๆพี่น้องเอ้ยก็เลยน้ำก็เลยเที่ยวลงทางนั่นบัดนี้ น้ำก็เลยเที่ยวทางนั่น อันนี้สิเป็นไม้หักลงมาแต่ฝั่งนั่นพี่น้องฟาดลงมา แม่น้องเดือนกับป้าสะดุ้งไว้กลางน้ำหมู่พี่น้องเอ้ยสะดุ้งแม่น้องเดือนก็อยู่พุ่นแหละ ทางลมกับพากันตึกแห มีปลาขาวนกแน่เนาะ พอน้องเดือนยังบ่ทันได้จ้าโตพี่น้องเอ้ย อันนี้ปลาสะดุ้งแม่น้องเดือนปลาดุกหน่อยตัวหนึ่ง กับปลาขาวสองโต แล้วก็อยู่ในของนะแม่น้องเดือนนี่ปลาดุกใหญ่เติบพี่น้องพอดีป่นตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาขาวสองสามโต ปลาทางหลุมบุตึก พวกผู้ชายตึกแฮพี่น้อง มันเจือนปาด เจือนปานเซ่แล้วนี่ หลุมหวยนี่ พายประธานไปเลยพี่น้องกัน ปีหน้าก็คือสิบ่เจือนแหละเจ้าของนาเพิ่นก็สิดีใจ ผู้บางคนก็ดีใจผู้บางคนก็เสียใจเนาะ ปาด พากันตึกแหพี่น้องเอ้ย พวกผู้ชาย พอเฒ่านั้นแหละปะปรากฏบ่ตัวบาดใหญ่อย่างไดพี่น้องเอ้ยอยู่ฟังนะพอเฒ่าเสือขาวพอเฒ่านกนะ ปาดน้ำเที่ยวพี่น้อง ปาดโผดโพ พอน้องเดือนก็ตึกเป็นตึก หากว่าได้น้ำมูดอกพี่น้องเอ้ยตึกไปสั่นแหละ <laughs> พอน้องเดือนก็ได้ อืมทางนี้ พากันตึก ปาดวิวดีดีอากาศดีอะดิพี่น้อง ฝนก็สิตกลิ้นแย่ๆจักหน่อยป้าสะดุ้งแม่น้องเดือนป้าอยู่ผู้เดียวน้องแดงน้องแดงอยู่ผู้ ให้ป้าใหญ่ไปนอนอู่ถาพี่น้องเอ้ยจะเข้า แม่น้องเดือนถ่ายคลิปให้ป้าให้ลุงเบิ่งจักสิไปย่อ ป้าบ่อยากขึ้นบ่รู้จังได๋คือบ่ค่อยถือ พอน้องเดือนยังบ่ทันได้จักโตพี่น้องเอ้ย มีแต่บานกับบานแต่บ่ได้ แม่น้องเดือนบ่ได้หมูเลยพี่น้องแม่น้องเดือนได้ปลาดุกตัวหนึ่งอะลี ปลาดุกแม่น้องเดือน พอป่นพี่น้องเอ้ย หวานกับหวานนะบ่ได้พอน้องเดือนก็ได้ อืมไปแล้วพี่น้องเอ้ยพระประธานบรรณมง ไปเรียบร้อย อ้าวโธ่ วิวดีขนาดพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิตก ฝนก็ตกลิ้นแยบๆในจักหน่อยเนาะ มื้อมื้อเช้านี่แม่น้องเดือนก็ลุกแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยหาเกี่ยวหญ้าให้งัวแล้วก็ลกหญ้าออกจากนา ลกหญ้าแล้วเราก็จังได้มากับพ่อน้องเดือน มื้อเช้านี่กินข้าวกับ ต้มส้มกบพี่น้องเอ้ยพ่อน้องเดือนไปเยื่องเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกลิ้นเบิดคืนพ่อน้องเดือนก็ไปเยื่องกบ ก็ได้หลายได้สี่หาโตแหละตัวใหญ่มันนะพี่น้องตัวน้อยก็ได้หลายอยู่ เขาก็เลยมาต้มส้มแต่หัวข่าวอ่อนๆสุดยอดพี่น้องเอ้ย กินต้มส้มกบแล้วเขาก็มาหาปูหาปลาอีกก็จักสิได้หรือบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยก็ถ้ารุ่นไปเบิ่งนำกันนี่แหละเนาะ เขาก็อยากถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเบิ่ง วิถีชีวิตหาอยู่หากินของบ้านเฮาก็แบบนี้แหละ ฝนตกน้ำมากหาปูหาปลา พาประธานไปเลยพี่น้องเอ้ย บางคนก็ดีใจบางคนก็เสียใจพาประธานไปสำหรับผู้ที่หน้าไก่หวยนะก็คือว่าเสียใจเนาะพี่น้อง สำหรับผู้ที่หน้าไก่พายประธานนี่ก็คือดีใจเพราะว่าหน้าเพิ่นเจือนไปหลายฝั่งน่ะก็เจือนพี่น้อง ฝั่งนี้ก็เจือนจากที่หวยน้อยๆพี่น้องเอ้ย กลายเป็นหวยบ้านใหญ่ ดินเพิ่น เจือนหลายพี่น้องเอ้ย สำหรับแม่น้องเดือนก็ เสียใจหั้นแหละ ปีหน้าก็สิบ่ได้นำดูดเนาะเพราะว่าพระประธานไปแล้ว ถือป้าติพอน้องเดือน ถือบ่ บ่ถือกว่าสัตว์พี่น้อง <laughs> โอ้ยสะดุ้งแม่น้องเดือนนี่ป้าไปนอนถาแล้วบ่ไปนอนอูถาแล้วบ่ลูกหล่ะ แปลต้นกลับแปลสิถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งอีกเนาะ ว่าได้หรือบ่ได้ก็ได้ นี่ก็ถ่ายเบิ่งวิวก็งามงามพี่น้องเอ้ย โอ้ ลำห้วยก็สิประมาณนี้เนาะ น้ำไหลโอ้ย ตั้งแต่คิดฮอดแต่ข้ายังน้อยพี่น้องเอ้ยพากันมาหลินในพายประธานใหม่ๆน้ำมันโตนหั้นนะพี่น้อง น้ำมันไหลพากันมาหลินพากันลองแต่เทิงบ่ได้พี่น้องลองสัตว์ลงจนฮอดอันลุ่มพู มันครึ่งบ่แพ้ได้นำผาดลงพากันไหล ดากระตุ้ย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 แปนน้ำหินหั่นแหละพี่น้องของหินเป็นผักเป็นผักเด้ ดากระตำไป ส่งขาดดาพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย มันทูมันยังจนส่งขาดพู้นแหล้ว เมื่อแม่กะตี <laughs> ลิ้นน้ำจะส่งขาดก็ม่วนได้พี่น้องรักแม่มาลิ้นคู่มือคู่มือกับหมู่ ใหญ่แล้วก็มีหมู่มาลิ้นดอก ใหญ่แล้วก็ ไปก็ไปทางไปทางมัน ใช้ชีวิตคือเด็กน้อยบ่ได้พี่น้องเอ้ย ว้ายแม่น้องเดือนสิไปย่อสะดุ้งแล้วพี่น้องปลาใหญ่ไปนอนอู่เลยค่ะ เพิ่นไปตึกแฮ กระทาเบิ่งต้นกลับเนาะพี่น้องก็จะถ่ายพี่ให้น้องมึงอีกว่าได้ปลาสำไดเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิกลับพี่น้องเอ้ย
ครับแล้วพี่น้องเอ้ย
ในกระตาก็ได้สำเกาฮะแหละ สองสามโตหน่อยๆสะดุ้งก็เมียนเรียบร้อย
นี่ของข่อยพี่น้องนี่
โอ้ย
ขึ้นหน้าปกเอ้ย
ประคอบพอลองเดือนพี่น้องกำหัวบ่เห็นหาง
ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย มืดมานพี่น้องก็ซ้ำนี่แหละ
เอาลองดู
มืดบื้นซ้ำนี่พี่น้องมือนี่
ได้สามนี่ได้พี่น้องเอ้ย ปลาขอตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่ง
มือแรงกลางคืนผมมันสิขึ้นปลา
ปลาขาวหน่อยแล้วเราก็สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้เนาะใครที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ พบกันคลิปหน้ากับสบายดี